สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมคุณกริมมอร์อยู่ในเกม Deceit Part ที่ 3 นะครับผมโอเย่เฮ้ๆนะครับ นี่อยู่กับคนไทยแล้วนะครับ
ผมอยากเป็นผี
เออพูดไม่ทัน สวัสดีครับ ดิมครับฮัลโหล ได้ยินไหมครับฮัลโหล
สวัสดีครับ
ได้ยินไหมครับ ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับฮัลโหล
ครับผม innocent นะครับพี่
ได้ยินไหมครับโอ้ย
ได้ยินได้ยิน
โอเค
อยากเป็นอ่ะ ทำไงอ่ะ
โอ้
ไม่เหลี่ยวครับไอ้สัส
ต้องแฮกนะครับแฮกตัวเยี่ยมได้กล้องแล้ว
กดกูกดอัลติเมทค้าง
Camera's mine.
เขาถ่ายเลยครับเขาถ่ายแล้วนะครับคนดัง
ว้าว
Yes, this is a camera เออ first aid นี่หว่า เราสามารถฮิวได้นะครับอันนี้ก็เตียงนอน นอนคอยได้ไหมวะ Open the door มีกล้องแล้วเอากล้องมาทำไมวะมันถ่ายอะไร คืออะไรอ่ะอุ้ยกระสุนเยี่ยม เยี่ยมไปเลยเอ้ย อะไรอ่ะThis is ต้องใช้ 3ในการเปิดอีกแล้วเหรอ
โทษโทษโทษ sorry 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 โทษเพื่อน
อ๋อนี่
ไอ้นี่มันเป็นคนเกาหลีนะเนี่ยใช่ปะ
โบ โบบะเยี่ยมได้แล้ว คืออะไร อ่ะ
I found the tracker.
คือที่อะไรวะ คืออะไรอ่ะ คือที่อะไรอ่ะ
อะไรนะ
ผมมีกล้องครับทุกคนผมมีกล้อง ผมมีกล้องครับผมมีกล้อง
ไม่ พี่รอผีมันแปลงร่างค่อยถ่ายมันอะ
โอเคโอเค
ตอนดึกๆอะ
คืออะไรวะ 40 วิ40 วิผีจะออกล่านะ
เอ้า
คนหัวท้องเขา
กล้องยังจะมาเลย
มันออกอ่ะมันออก
<laughs> เมื่อกินเลือดแต่หน้าตาเลย
อ้าว โอ้ เฮ้ยผมผิดเหลือ 50% เลยแบบ นี่คือที่อะไรวะ คืออะไรอ่ะ เอาใครตายวะThis is นี่มันคริสหรือเปล่าวะ คริสสนามแดงไม่ใช่ เฮ้ย ผมพี่ชิบหายแล้ว ก่อนอื่นเราต้องไปหลบ เฮ้ย เลือดนี่หว่า เอาแล้ว ทุกคนครับ มันจะเอาล่าแล้วครับทุกคน ทุกคนครับมันจะออกล่าแล้วครับทุกคน เราต้องเป็นตากล้องที่แสนดีครับ ต้องย่องไป ฟังเสียงดีๆครับอุ้ยเหี้ย เว้ยใครวะเนี่ย เว้ยกูตกใจหมดเลย ถ่ายแล้วเนี่ย ใครวะเหี้ย ถ่ายไปแล้ว เฮ้ย ฮัลโหลแก everyone อยู่ที่นี่ครับทุกคนฮัลโหล everyone เยี่ยมถ้าโดนแดกก็โดนแดกพร้อมกันนะ อะไรวะ ไปแล้วเว้ย reload แป๊บ อย่ามาอยู่กับกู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  อะไรวะเนี่ยไอ้นี่มันยืนเฉยทำไมวะ ระวังหลัง เฮ้ย เฮ้ย
I'm using the tracker.
อะไรวะนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อเห็น มันทำให้เราเห็นเพื่อนนะครับ ดีก็เป็นข้อดีครับถ้าเราเห็นเพื่อนเมื่อกี้ที่เราไอเม็ดที่อะไรอย่าง คล้ายๆกับอุปกรณ์ติดตามนะครับ เยี่ยม ย่องไปครับกล้องเราก็ไม่มีครับเราเอามีดครับ โอ้ มันอาจจะได้มาแดกตับเราตอนไหนก็ได้นะครับเพราะเราอยู่ด้วยกัน ทุกคนครับ ใกล้ถึงเวลาแล้วไฟจะขึ้นแล้วครับ อ๋อเปิดประตูได้ไหม เยี่ยมเดี๋ยว door lock ครับ door lock ใกล้แล้วครับอุ้ย เห็นใกล้เฮ้ย เดี๋ยวใกล้ ตามเพื่อนไหมครับ เยี่ยมเพื่อนจะพากูไปตายหานะไอ้เหี้ย ตามไปครับ เราติดสัญลักษณ์ใครเราตามคนนั้นไป door open เฮ้ย5 3 1มา เยี่ยมรอดกูต้องรอดโอเคครับไป open ต่อไปครับ โอ้ เยี่ยม
ผีไม่แปลงร่างจริงเหรอ
พี่ครับ
เมื่อกี้ใครเป็นอ่ะ
ผีไม่
ผีไม่แปลงร่าง
ไม่มีใครแปลงร่างเลย
อ๋อไม่มีใครแปลงร่างเหรอ
ไม่ มันออกหมดแล้วว่าพี่ผีอ่ะ
อ้าว
เออจริง
อะไรวะ โอ้ดิจิ armor ใช่ไหม ต้องใช้ hack แป๊บ นี่มันเกาะนี่หว่า
ผีเล่นฉลาดเกิน
I'm armored up.
เยี่ยม armor ครับ นี่ก็เหยียบได้ไหม
เหยียบไว้เหยียบไว้ ไม่ลองแล้วไม่ลองมาแล้ว
Let's test who's infected.
ให้ผมตัวใครอ่ะ
ตรวจใครก็ได้
กับ
เอาเราก็ได้เพื่อน
เคพี่ innocent
โอเค
เนี่ยสองโตแล้ว อยู่กับพี่ดีกว่าถ้าพี่ตายก็ผมอ่ะ
อ้าว
เนี่ยสี่คนเลย
แล้วเราต้องทำอะไรเนี่ย นี่อันนี้หัดเล่นใหม่นะ
ก็รอเวลาไงพี่
อ๋อ
หาตัดไฟก็ได้นะ ตัดเลยตัดเลยตัดเลย อยู่ไหนก็น่า
โอ้ย น่าจะไม่มีผีนะพันนี้ <laughs> ผีไม่เป็นแปลงร่างเลยเฮีย มันมีปืนนะไม่ต้องห่วงทุกคน เฮ้ย What is it? Collect อะไรวะกูได้เฮียอะไรมาเมื่อกี้ วิ่งโอ้ย <laughs> แม่งตกใจกว่าผี แม่งเอ้ย โอ้ คราวนี้น่าจะไม่เจอผีนะครับผีน่าจะออกแล้วครับ เยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลย นี่ไม่เยี่ยมแล้วตอนนี้เฮ้ยถ้าเรานั่งตรงไปเขาจะเห็นเราไหมวะ ไม่น่าเห็นนะ มีหายกันไหมแบบ เกม Resident Evil อะ อยู่บนไห โอ้ โหแบบ <laughs> ไอ้เหี้ยผีไม่มึงแปลงร่างจริงวะ ออกมาโว้ยออกมาวู้ผีไม่ออกมาอะไรเหี้ยยิงลอยเนี่ย ไป เดียวไปไหนวะ ไปแหละเหี้ยไม่รอแม่งหรอก แค่นี้เหรอ ที่กูชนะแล้วเหรอ โอ้ ผีแม่งก็ออกโอ้แม่ง กำดอก